ไม่ลื่นเลย โอ้โหหิมะตกไม่รู้เลยอ่ะ ทุกคนถึงแล้วหนาวมาก นี่ทุกคน อาณาจักรมาตะคนเมืองชมพูนะคะ
คือยังไงอันนี้แม่จ่ายเปล่า
มาแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปทริปญี่ปุ่นอีกแล้วนั่นเองนะคะซึ่งทริปนี้จะไม่ธรรมดาเพราะว่าเราจะไปกันที่ฮอกไกโดนั่นเองนะคะทุกคนโอเคค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าการเดินทางของเราในการไปซัปโปโรทริปเนี้ยเป็นยังไงบ้างนะคะแต่ก่อนจะไปนะคะอย่าลืมทุกคนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะไปดูกันเลยค่ะ นี่ทุกคนอาหารบนเครื่องของเรานะคะ รอบสองนะคะ ตอนดึก ตอนนี้เรากำลังจะไปเช็คอินกันที่โรงแรมนะคะทุกคนซึ่งเรามาแล้วแบบหิมะมันตกอ่ะทุกคนดีมากแล้วคือหนาวมากตอนนี้แบบหนาวมากเดี๋ยวไปโรงแรมกันก่อนนะหลังจากที่เราฝากกระเป๋าเสร็จยังไม่เช็คอินตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่าย 2 โมงซึ่งเราหิวข้าวมากเลยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเราจะพาทุกคนไปดูว่าวันนี้เราจะได้ไปกินอะไรกันนะคะซึ่งตอนนี้เรากำลังลาดตระเวนหาราเมงแถวๆโรงแรมเดี๋ยวไปดูว่าร้านที่เราเลือกอร่อยไหมไปดูกันเลย ร้านกันนะคะ นี่ทุกคนหลังจากเราถึงร้านแล้วนี่นะคะเราจะได้มากินมื้อแรกของวันนี่ราเมงนะคะขอกินก่อนนะทุกคนคะเรากินกันเสร็จแล้วนะคะและต่อไปนะคะเราจะไปเช็คอินที่โรงแรมแป๊บหนึ่งแล้วก็จะไปเทศกาลหิมะนั่นเองจะพาไปดูนะคะว่าเทศกาลหิมะที่เราจะไปเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลย นี่ทุกคนเรากำลังมาเทศกาลหิมะนะคะซึ่งจะจัดตั้งแต่วันที่4ถึง11นี้ซึ่งเรามาช่วงที่เขากำลังมีหิมะเลยเดี๋ยวจะพาไปดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะ หนาวมาก <sighs> เดี๋ยวไปดูกันเลย นี่ทุกคนถึงกันแล้วนะคะ ที่เขามาจัดเทศกาลหิมะหรือเทศกาลน้ำแข็งนะคะ ของซัปโปโร อยากจะบอกว่าหนาวมากทุกคน ดูสภาพเรา หนาวแบบหนาวมาก พาไปดู คนนี่นะคะน้องเจนนะคะ สภาพคือสู้กันไม่ไหวแล้วเพราะมันหนักมากๆโอ้ย แล้วก็ยังไม่ได้นอนด้วยตั้งแต่เมื่อคืนเพราะว่า บินตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแล้วก็ กว่าจะได้มาถึงที่ซัปโปโรจริงๆก็ประมาณ 11 โมงกว่าก็คือเที่ยงแล้วก็เนี่ยเราเพิ่งได้มีโอกาสมาเดินประมาณบ่าย 3บ่าย 4คือยังไม่ได้นอนเลยกะว่าคืนนี้จะนอนยาวเพราะพรุ่งนี้จะออกเช้าอุ้ยพาไปดูบรรยากาศทุกคนดีมากเลยอ่ะ เขาแกะสลักสวยมากอ่ะ นี่ทุกคน อาณาจักรมันคือ สุดยอดอะแบบเขาปั้นกันเยอะมากดูดิ ทุกคนมันหนาวมากแล้วก็เขาทำหิมะสวยมากแบบสวยเหมือนจริงมากๆอะ คือหลายอย่างมากคือมันเยอะมากๆนะทุกคนจริงๆถ้าใครมีโอกาสได้มาก็แนะนำมากๆเลยแต่ว่าก็เตรียมตัวมาดีๆนิดนึงเพราะว่ามันหนาวมาก โอเคเดี๋ยวจะไปดูต่อว่ามีอะไรบ้างในแต่ละอย่างในงานนะคะ นี่ทุกคนงานปั้นนะคะ น้ำแข็ง มันยิ่งใหญ่มากแล้วมันก็เยอะมากๆเลยแต่ละอย่างคือ มีหลายรูปมากๆค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคนห้องพักของเราในคืนนี้ นี่คือห้องน้ำ วิวดีแน่นอนวิวดีมาก สวัสดีค่ะทุกคนวันที่2นะคะซึ่งวันนี้นะคะเราจะออกนอกเมืองกันแล้วตอนนี้คือหิมะกำลังตกเลย อากาศเดี๋ยวบรรยากาศรอบๆคือดีมาก คนดูหิมะตกแบบ ตกหนักมากโอเคเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะการเดินทางประมาณ3ชั่วโมงจากซัปโปโร JR ซัปโปโรนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นะคะตอนนี้เราอยู่บนรถไฟกันแล้วซึ่งเราได้แบบ non re seat นะคะเราก็คือแบบสามารถนั่งได้เลย แล้วก็ตอนนี้นะคะกำลังรอรถไฟซึ่งเราจะนั่งไปประมาณชั่วโมงครึ่งเราจะพาไปดูนะคะว่าการเดินทางทริปนี้เป็นยังไงบ้างเพราะตอนนี้เป็นเวลาประมาณ9โมงที่รถไฟออก
ด้วยอะค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ สภาพพร้อมมากทุกคนเพราะมันหนาวมาก ไปดูนี่นะคะทุกคนเรากำลังออกเดินทางกันนะคะซึ่งตอนนี้ก็คือเหมือน delay มาประมาณ7นาทีวันนี้แต่ว่าวันนี้เหมือนหิมะตกด้วยแล้วก็มีลมด้วยก็คือทุกอย่างขาวขาวมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่าถึงปลายทางนะน่าจะถึงกันประมาณ12โมงกว่าเลยเกือบบ่ายโมงนะคะเพราะว่ามันเปิดประมาณ12โมงโอเคเดี๋ยวพาไปดูกันเลยค่ะถึงแล้วทุกคนสถานีที่เรามาวันนี้คือสถานีอะไร
อาซาฮิคาวะ
อาซาฮิคาวะนะคะเดี๋ยวจะไปดูนะคะว่าเราจะไปต่ออีกประมาณ2ชั่วโมงได้แล้วก็จะถึงปลายทาง เรากำลังเดินไป ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราขึ้นบัสกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็นั่งรถบัสประมาณ2ชั่วโมงจะถึงฟูเรโนะเลยนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าที่ที่เราไปจะสวยอย่างที่เราแบบคาดหวังไว้ไหมนะทุกคนโอเคเดี๋ยวจะพาไปดูกัน นี่นะคะซึ่งจริงๆแล้วลืมบอกทุกคนว่าบัสคันนี้ ขึ้นมาเสียคนละประมาณ 1,050 เยนซึ่งใช้เงินสดจ่ายเท่านั้นนะคะตอนนี้นะคะเราถึงกันแล้วในหมู่บ้าน ฟูนาโนะนั่นเอง ตอนนี้คือหิวข้าวมากแต่ว่าเรายังต้องนั่งไปต่อนะคะซึ่งยังไม่ถึงที่ที่เราจะพาทุกคนไปนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าหมู่บ้านที่เราจะไป อุ้ยหิมะตกเลยทุกคนหมู่บ้านที่เราจะไปตอนเนี้ยเป็นยังไงสวยมากไหมเพราะว่าตอนนี้เรามาเหมือนหมู่บ้านมันเปิดประมาณเที่ยงตอนนี้ประมาณบ่ายโมง เดี๋ยวรอดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างดูกันเลยนะคะว่า
ถึงแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าบรรยากาศเป็นยังไงกันบ้าง
ผมไม่รู้เลยอ่ะโอ้ย ทุกคนถึงแล้วหนาวมาก หนาวมาก เดี๋ยวพาไปดูนะถึงแล้วหมู่บ้าน ทุกคนตอนนี้นะคะเราถึงกันแล้วนะคะที่หมู่บ้านจิงโก้นั่นเองค่ะจะบอกว่าหนาวมากหนาวแบบตอนนี้ปากสั่นเพราะแบบเมื่อกี้ลงไปนอนกับหิมะมาด้วยตอนนี้คือแบบ หน้าชามากโอเคบรรยากาศรอบๆก็จะแบบคนก็จะมาเดินประมาณนี้ซึ่งบางร้านก็ปิดนะคะบางร้านก็ยังเปิดอยู่อย่างที่ร้านคนซื้อเยอะๆก็จะเปิดแบบ
คนคะตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางกลับกันแล้วเพราะว่าไม่ไหวแล้วคือหนาวมากๆจากที่ไปมาเมื่อกี้ก็เลยจะเดินทางกลับเข้าเมืองเพื่อที่จะไปหาอะไรกินในตัวเมืองซัปโปโรเพราะว่าเรายังไม่ได้กินอะไรเลยกันนะคะเพราะว่ามันปิดร้านแล้วก็ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงแล้วนะคะซึ่งเราก็เลยจะเข้าไปในเมืองเพื่อไปหาอะไรกินเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศในเมืองเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลย
จริงเสียงที่มีปูจริงๆอยู่อะทุกคน เนี่ยทุกคนเทศกาลหิมะ คนหลังจากที่เรา ลงจากรถใช่ไหมเราก็เมื่อกี้ ไปหาอะไรกินมาแล้วแหละแต่ว่าแบตหมดก็เลยทำให้รู้สึกว่าเหมือนแบบมันยังไม่อิ่มเพราะว่าเหมือนตอนนั้นแบบรีบไปลองน้องใช่แล้วแบตหมดแบบหมดไปเลยอ่ะ
เออจริง
แล้วเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูว่าตอนนี้เราอยู่ร้านซูชิแบบเปิด 24 ชั่วโมงนะคะซึ่งช่วงนี้นะคะเป็นเทศกาลหน้าเทศกาลปูก็คือจะถึงสิ้นเดือนนี้นี่มันก็จะมีเมนูพิเศษของมันนะคะ แต่ละร้าน หิวเหรอเราอ่ะ
อยากอยู่ด้วย
มีแต่คนอยากอยู่ด้วย
ไม่อยากอยู่ด้วย
อุ๊ย เคทุกคนเดี๋ยวไปดูนะว่าเราสั่งอะไรมาบ้างนี่นะคะทุกคนมื้อดึกของเราคือ หิวโหยมาจากไหนไม่รู้เหมือนเพิ่งเหมือนยังไม่ได้กินข้าวแต่ความจริงคือกินไปแล้วอันนี้จะถ่ายให้ดู นี่ทุกคนร้านที่เรามากินนะคะ นี่นะคะทุกคนเราสั่งกันมาแล้วร้านนี้ KLIM โอ้น่ากินมาก ตอนนี้นะคะเรามาหาข้าวเที่ยงกิน ช่วงนี้คือลืมเปิดหมดเลยเพราะว่า หนาวมากเดี๋ยวพาไปดูว่าวันนี้เราจะได้กินอะไรกันนะคะ ทุกคนหลังจากที่เรากินกันเสร็จตอนนี้นะคะวันที่3ของการเดินทางมาอยู่ซัปโปโรซึ่งวันนี้เราจะไปกันที่โฮกาดาเตะนะคะแล้วเราก็จะไปนอนกันที่นั่นเลยซึ่งระหว่างทางเราจะแวะกันไปที่ วันนี้เราจะไปกันที่ไหนนะคะ
เฮลวัลเล่ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าวันนี้อากาศน่าเป็นใจไหมนะคะ หนาวแค่ไหน เพราะว่าตอนนี้เมื่อเช้าตื่นมาประมาณ-9ถึง-10เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นยังไงบ้าง เราถึงกันแล้วนะคะ ที่สถานี JR โนบุริแล้วก็จะต่อบัสไปกันต่อนะคะ เพื่อที่จะไปภูเขานะคะทุกคนเราถึงกันแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินไปกันเลยนะคะทุกคนระหว่างทางที่เรากำลังจะเดินไปที่ ภูเขานรกนั่นเองอากาศดีมากแล้วก็เย็นมากๆนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนที่เราถึงกันเลยดีกว่า ใกล้จะถึงแล้วทุกคนนี่คือบรรยากาศณตอนนี้นะคะ ดีมากๆ ใกล้จะถึงแล้วอีกนิดนึง ถึงแล้ว ถึงแล้วทุกคนสวยมาก นี่สองคนทำอะไรกันอะ <laughs> ทางลงมันลำบากนะทุกคน โอ้วิวดีมาก ตอนนี้เรากำลังจะกลับขึ้น JR นะคะ หลังจากมาเที่ยวเสร็จแล้วเราก็จะกลับไปที่ JR เพื่อที่จะกลับไปที่โรงแรมเรา ซึ่งวันนี้เราจะไปนอนกันที่โฮไกดาเตะนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเลยว่าเราต้องใช้เวลาเดินทางอีกประมาณ3ชั่วโมงกว่าๆเกือบ4ชั่วโมงเลย เพราะว่าเนี่ย จากนี่ก็บัสออกประมาณ4โมงจะไปถึงที่นู่นประมาณทุ่มครึ่ง ก็เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ว่าบรรยากาศของรอบๆโรงแรมหรือเมืองโฮไกดาเตะเป็นยังไงบ้างไปกันเลยค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับไปกันที่โรงแรมนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะไปเช็คอินนอนกันที่ JR Inn โฮไกดาเตะนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูว่าบรรยากาศโรงแรมของที่เราไปพักเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือบรรยากาศรอบๆ ตอนนี้เรารอรถไฟ ซึ่งเขาบอกว่าจะ delay นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูเลย หนาวมาก หนาวมากทุกคน แต่ว่าแบบ อากาศคือหนาวจริงๆ เพราะตอนนี้น่าจะติดลบประมาณ 10 ถึง 12 ได้ ซึ่งวันนี้ก็คือหิมะ
ตกตลอดทั้งวันนะคะ
โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าโรงแรมที่เราจะพักวันนี้เป็นที่ไหนนะคะ ตอนนี้นะคะ เราถึงกันแล้วที่สถานีโฮกาดาเตะนั่นเอง เดี๋ยวจะไปที่พักกันก่อน เพราะตอนนี้เป็นเวลาประมาณทุ่มครึ่งแล้ว เดี๋ยวไปเช็คอินแล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันเลยค่ะทุกคนห้องเราคืนนี้นะคะของ JR Inn โฮไกดาเตะนั่นเองนะคะบรรยากาศประมาณนี้ ก็พอดีสำหรับสองคนอะไรอ่ะ นี่ทำอะไรนะ ทุกคนตอนเย็นมื้อเย็นของเรานะคะ น่ากินมาก คนนี่นะคะเย็นแล้วหลังจากที่เรา check out เสร็จเอ้ยเช็คอินเสร็จนะคะ เราก็มาหาอะไรกินแล้วก็ หลังจากที่เรากินเสร็จเนี่ย ตอนนี้เรามาเดินเล่นแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปพักผ่อน เพราะพรุ่งนี้เราจะทำแผน เพราะเรายังไม่ได้ทำแผนเลยว่ามาฮอกไกโดเตะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าพรุ่งนี้เราจะได้ไปที่ไหนบ้างไปดูกัน ทุกคนตอนนี้เรากำลังตื่นเช้าที่แบบรีบมากเพราะว่า เหมือนทุกคนเขาไปตลาดกันแล้ว แล้วนี่เพิ่งตื่นใช้เวลาแต่งตัว10 นาที เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศของเมืองฮอกไกโดเตะกันเลยทุกคนหลังจากที่เราตื่นเช้ามาแล้วก็มาตลาดปลากันเลย เพราะว่าเดี๋ยววันนี้นะคะ เที่ยงเราก็จะกลับไปสู่ซัปโปโรอีกรอบหนึ่งเพราะว่า เราจะต้องเตรียมตัวสำหรับไปเดินช้อปปิ้งนั่นเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บรรยากาศของตลาดปลาที่เมืองฮอกไกโดเตะนั่นเองนะคะ เดี๋ยวพาไปดูร้านที่เราจะไปกิน ซึ่งเราจะต้องมากินปูกันแน่นอนทุกคน ไปดูกันเลยว่าร้านที่เราจะไปกินอร่อยไหมไปกันค่ะ ของทุกคน อันนี้ก็อาหารทะเล นี่นะคะคือร้านที่เราจะไปกินอยู่ชั้น2ค่ะไปดูข้างในกันเลย โอ้ของขายเยอะมาก คนที่เราซื้อปูนะคะ
คือยังไงอะจะให้แม่จ่ายเปล่าอะ
นี่ทุกคนจะบอกว่าเนี่ย คือเขามาต่อคิวเพื่อที่จะมาจับปลาหมึกกันนะคะ ซึ่งจับแล้วกินสดๆก็คือที่เขานิยมกันในตลาดปลามากๆนะคะ คนหลังจากที่เรากินปูกันเสร็จแล้วใช่ไหม เนี่ยตอนนี้เรากำลังจะไปหากินร้านเบอร์เกอร์ชื่อดังใน ฮอกไกโดเตะนั่นเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูว่ามีเวลาเหลือเท่าไหร่ เพราะว่าวันนี้ที่เราจะกลับไปประมาณเที่ยง15ไฟที่เราจะขึ้นรถบัสรถไฟกลับไป จะพาไปดูว่าเราจะไปกินอะไรต่อ ที่นี่ ถึงแล้ว
ไม่ได้กินแล้ว
นี่ทุกคนร้านที่เราจะมาเป็นร้านเบอร์เกอร์ที่มีชื่อของที่นี่นะคะ คนร้านที่เราจะมากินเบอร์เกอร์กันนะคะ
น่ารักมาก
โอ้ย list อันดับหนึ่งของญี่ปุ่นเลยนะ หลังจากที่น้องเจนพูด ร้านดีมากเลยอ่ะ น่ารักจัง ทุกคนบรรยากาศร้านคือน่ารักมาก มีคนรอคิวเข้าร้านกันอยู่นะคะ คือตอนเนี้ยเรามารอคิวแล้วคือคนเยอะมากมากต่อคิวจนล้นร้านเลยอะทุกคนตอนนี้แค่10:40นะเนี่ยถึงคิวเราแล้วทุกคนบรรยากาศในร้านนะคะ คือเรารอคิวมาประมาณแบบ20 นาทีอะก็คือคนเยอะมากๆคนเราสั่งกันมาคนละเซตแล้วก็มีน้ำแล้วก็มีไอติมด้วยนะคะ
ครึ่งชั่วโมงแล้ว
ทุกคนตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินทางกลับเข้าสู่ตัวเมืองซัปโปโรกันแล้วนะคะ ซึ่งจะใช้เวลาเดินทางประมาณ 4 ชั่วโมง และนี่คือวิวระหว่างทางของเราในการเดินทางโดยรถไฟนั่นเองนะคะ จะบอกว่าบรรยากาศดีมากๆ คือก่อนหน้านี้มาก็คือหลับอย่างเดียวเลย ไม่ได้ดูทางเลย ตอนนี้คือแบบโอเค วันนี้ได้ดูทางวิวระหว่างทางก็คือดีมาก แล้วเดี๋ยววันนี้เราตอนเย็นเราจะไปเที่ยวกันในซัปโปโร จะไปช้อปปิ้งหรือมีอะไรเดี๋ยวพาไปดูกันเลยค่ะ เนี่ยทุกคนมันคือซูเปอร์มาร์เก็ตที่เราอยู่ข้างๆใน JR อยู่ใต้ JR นะคะ ขายดูดีจังเลยอ่ะ ทุกคนหลังจากที่เรากินบุฟเฟ่กันเสร็จนะ เรากำลังตามล่าหาไอติมซึ่งเราเจอแล้ว นี่ทุกคนเราจะกินเค้กกันนะคะ นี่ทุกคนสั่งกันมาแล้วคนละอัน สภาพก็คือวันนี้เหนื่อยกันมากนะ <laughs> ดูสภาพใหม่ๆนี่ <laughs> น้องใหม่แบบสภาพหนักมาก นี่นะคะ เราได้เค้กจากร้านนี้ประมาณ100ได้ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินทางกันไปที่โอซาก้ากำลังเช็คอินอยู่นะคะ คนเยอะมากๆคนตอนนี้เรากำลังเช็คอินไปกันที่โอซาก้านะคะ เดี๋ยวตอนนี้เครื่องจะ delay ประมาณ 10 นาที ซึ่งจากที่เราจะบินประมาณ 11:45 ก็จะไปถึงที่นู่น 14 นาฬิกาก็คือบ่าย 2:10 แต่ว่าเหมือน flight delay ก็น่าจะไปถึงประมาณบ่าย 2:30ไม่เกินหรอกเนาะ
ทุกคนตอนนี้เหนื่อยมาก
แบบยังไม่ได้พักเลยอะดูหน้าดิ
อยากกลับบ้าน
เราจะไปหาอะไรกินกันต่อที่โอซาก้าไปดูนะว่าเราจะไปกินที่ไหนร้านอะไรไปกันเลย เราสั่งระหว่างรอบินนะคะ สั่งราเมงร้านนี้ ตรงสนามบินมันจะมีให้สั่งนะคะ ตกคนละ 1,100 นะคะ คนเรากำลังขึ้นเครื่องเพื่อไปโอซาก้านะคะ จะบอกว่า delay นานมาก อาจจะเป็นเพราะว่าลมแรงหรือว่าถนนลื่นก็ได้ เราไปดูกันเลย นี่ทุกคนห้องนอนของเรานะคะ คืนที่โอซาก้าจะนอนที่นี่ทั้งหมด3 คืนก่อนกลับเลย ทุกคนหลังจากที่เราเช็คอินกันเสร็จคือตอนนี้เรากลับมาเมืองโอซาก้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินกันก่อนนะ ทุกคนหลังจากที่เราเช็คอินเสร็จตอนนี้เรากำลังเดินไปตัวนัมบะนะคะ ระหว่างทางก็จะคนเยอะมาก กลับมาแล้วทุกคนเราได้กลับมาที่โอซาก้าหลังจากไม่ได้มานานเกิน 3-4 ปีได้ เย่จะไปกินข้าวกันนะคะ ตอนนี้หิวมากเลย นี่ทุกคนมื้อเย็นของเรา อันนี้คือลองทองนะคะ เดี๋ยวจะไปกินกันร้านอื่นต่อ ทุกคนตอนนี้นะคะ เรามาต่อกันอีกร้านราเมง ซึ่งไมค์มัน search มาว่าร้านนี้ดูน่ากินมาก เดี๋ยวจะพามาดูว่า
มามันแค่ไกลทุกคนหิว
<laughs> จะพาดูว่าอร่อยไหม เพราะว่าสั่งไว้แล้ว อันนี้จริงๆอ่ะเพิ่งกินไอ้ ไม้ปิ้งไม้จุ่มมานะทุกคนแบบเป็นไม้ทอดอ่ะ แล้วก็มาต่อราเมงก็คือเหมือนความหิวโหยทำให้เรากินได้เยอะมาก ไปดูกันเลยว่าราเมงของเราน่ากินไหมคะ
นี่ทุกคนเราสั่งเป็นซุปมิโซะ spicy นะคะ แล้วก็อันนี้ที่เขาดังอันดับหนึ่งของเขานะคะ เป็นมิโซะธรรมดา น่ากินมาก นี่นะคะทุกคนเรามาต่อกันที่เครปร้านนี้นะคะ คนต่อคิวกันเยอะมากๆ อันนี้ของเราเป็น เครปร้อนนะคะ ทุกคนพอเครปเย็นหมดแล้ว นี่นะคะทุกคน เครปที่เราสั่งมา ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปที่ Universal กันนั่นเองนะคะ อยากจะบอกว่าทริปนี้เรามาเพื่อการนี้เลยเดี๋ยวจะพาไปดูว่า Universal ที่เราไป เราจะได้เข้ามาริโอไหมเพราะตอนนี้เป็นเวลา7โมงเช้าซึ่งพยายามรีบมากเพราะเราไม่ได้ซื้อบัตร Express มานะคะ ไปดูกันเลยว่าเราจะทันไหมไป เราอยู่ใน Universal กันเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือเราถึงกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่า Universal ยังไม่เปิดคือทุกคนมาต่อคิวกันมากแล้วโชคร้ายมากที่วันนี้คือแบบฝนตกคนเยอะมากมาต่อคิว ตอนนี้คือ8:15 นเองนะทุกคนก็คือคนแน่นแล้วอ่ะ มันเปิด9โมงอ่ะ Universal ก็คือต้องรอกันต่อไปก่อนนะ ถึงแล้วทุกคนได้เข้ามาแล้ว เรากำลังจะรีบไปโซนมาริโอกันนะคะ ถึงแล้วทุกคนเราถึงกันแล้วที่ซูเปอร์มาริโอนั่นเองนะคะ โอ้ โห มาริโอ นี่ทุกคนเราเข้ากันมาแล้ว นี่ทุกคน เราเข้ามาแล้วนะคะ นี่ทุกคนของฝาก น่ารักมาก ซื้อนี่ทุกคนเราสั่งเมนูมาเรียบร้อยโอ้โหสั่งกันไปประมาณ10,000กว่าเยนเยอะมากเราได้นั่งหลุมด้วยทุกคน ทุกคนที่เราสั่งกันมานะคะ อันนี้ของกินของเรา เราสั่งกันมาเรียบร้อย เรามาอีกแบรนด์แล้วนะคะคือสนุปปี้นั่นเอง แล้วก็มีคิตตี้ด้วยทุกคน นี่ทุกคนเรามาช็อปสนุปปี้น่ารักมาก ทุกคนเรามาสู่โลกคิตตี้แล้ว ความใฝ่ฝันที่ชอบตั้งแต่เด็กเลยอ่ะ นี่ทุกคนเรามาแวะกินใน Universal นะคะ น่ากินมาก อีเจี๊ยบคือผู้ที่กินทุกร้านนะคะ ทุกคนเราเพิ่งได้กันเลยนะคะ เรามาเพื่อกินอันนี้จริงๆคนเราแวะมากินมัน ทุกที่มาแล้วหมด ต้องมากิน ทุกคนหลังจากที่ตามล่ามา2วันก็คือหมดตลอดหมดเร็วมากก็คือมาตั้งแต่เปิดร้านเลยทุกคนกัดไปแล้วเป็นเนื้อปูแบบเน้นๆดีมากเลยอ่ะ ดีมาก
อันนี้เป็นพิซซ่านะคะที่แบบว่าเขาได้ number one เลย มาอีกแล้วนะทุกคน ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์และกดแชร์ กด Subscribe กับช่องของเรานะคะ EP หน้าจะไปทำอะไรที่ไหนก็ติดตามนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย